สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีกุมหรือทราบลัคนาตนเองนะคะ ว่าเป็นลัคนาราศีกุมก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าในช่วงเดือนตุลาเนี้ยจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดกับคุณบ้างนะคะก็การดูดวงนะคะ ดูเป็นภาพรวมนะคะ เท่านั้นนะคะ ก็ฟังไว้เป็นความบันเทิงละกันนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่า เป็นช่วงเดือนที่คุณนะคะ จะเอาใจไปโฟกัสกับคนในครอบครัวนะคะ คือเขาเรียกว่าความคิดเนี่ย หรือการนึกคิดต่างๆเนี่ย คุณจะคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวมากขึ้น คิดถึงพ่อแม่พี่น้อง คิดถึงคนที่คุณรักมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่แคร์คนในครอบครัวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือ เป็นช่วงที่คุณจะเอาใจใส่ดูแลคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีกุมนะคะ คุณจะมีเรื่องให้ไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำเนินการในเรื่องของบ้านของรถนะคะ หรือว่าของร้านของสำนักงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยดวงบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสได้ที่อยู่ใหม่ ได้หลักทรัพย์เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ หรือเข้าไปข้องเกี่ยวดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์ แล้วมันเป็นไปตามที่คุณคิดนะคะ หรือดำเนินการแล้วมันสำเร็จละกันนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องเงิน ของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายที่มันมากขึ้นกว่าเดิม มีเหตุคือมีสิ่งมาบั่นทอนทรัพย์ในเรื่องของการเงินการทองที่ต้องเสียไป หรือเงินมีโอกาสที่จะมีคนรอบข้าง คนรอบตัวเข้ามาหยิบยืมเงิน นะคะ เงินเสียไปกับคนรอบข้าง คนใกล้ชิด คนใกล้ตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบลับๆนะคะ หรือได้เงินมาแบบไม่ถูกต้องตามคันนองคองธรรมนะคะ เกิดขึ้น นะคะ หรือมีคนให้การช่วยเหลือ อุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน หรือมีคนเขาเรียกว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง มีคนให้เงินให้ยืมเงินอยู่เบื้องหลัง ไม่เปิดเผยไม่เอิกกระเริกแบบลับๆ แต่ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยรายจ่ายค่อนข้างที่จะมากด้วยนะคะ การเงินหามาได้เท่าไหร่ มีรายรับได้มาเท่าไหร่เนี่ยมักคือมันมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายออกไปมากเท่านั้นด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าดาวการเงินโคจรอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งมาบั่นทอนเงิน การเงินเนี่ยมีแต่รายจ่าย มีแต่เรื่องเสียเงินอยู่บ่อยๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องมีการวางแผนให้ดีในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองและการต้องรัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีกุม คุณมีโอกาสที่จะ เสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพของตนเองด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย ยังพูดอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต่างๆนะคะโชคลาภหรือท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยนะคะในเรื่องของโชคหรือลาภผลบางอย่างเนี่ยนะคะคุณต้อง คือให้ ซื้อในเรื่องของ เลขบ้านเลขรถติดไว้นะคะถ้าท่านใดที่ชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคเนี่ยก็ซื้อเลขบ้านเลขรถติดไว้นะคะเลขบ้านเลขรถมีโอกาสออกสลากกินแบ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึง ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าถ้าพูดในเรื่องของงาน เรื่องงานเนี่ยนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะเรื่องงานดวงบอกว่าการงานเนี่ย ในช่วงนี้เรื่องงานเนี่ยดาวเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมีโอกาสที่จะมีปัญหาทางการงานเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะสิ้นสุดงานบางอย่างลงนะคะหรือการงานมันทำแล้วมันรู้สึกมันไม่คุ้มกับที่ทำไปทำงานหนักงานเหนื่อยแต่ว่าผลตอบแทน มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับเราอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะมีความย่อท้อความท้อแท้ใจทางการงานเกิดขึ้นหรือมีสิ่งมาบั่นทอนในเรื่องของกำลังใจในการที่จะก้าวเดินต่อไป นะคะในการทำงานและกันในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้เข้ามากระทบจิตใจทำให้คุณย่อท้อท้อแท้เกิดขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องเดือดร้อนทางการงานนะคะมีสิ่งมา บั่นทอนกำลังใจ นะคะหรือมีความเบื่อหน่ายมีความเบื่อเซ็งๆทางการงานเกิดขึ้นมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้นด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะ ท่านเนี่ยนะคะท่านใดที่รอในเรื่องของขั้นของตำแหน่งหรือความเติบโตความก้าวหน้าทางการงานเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะถ้าคุณถามว่ามีโอกาสไหมเรื่องความก้าวหน้าในงานที่ดำเนินอยู่เนี่ยมีโอกาสนะดวงโชว์มาในลักษณะที่ว่ามีโอกาสที่จะมีคุณจะได้รับโอกาสดีๆ จากงานที่คุณดำเนินอยู่ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ ในเรื่องของการมองโลกหรือมีการเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติบางอย่าง หรือมุมมองบางอย่างของคุณเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นทำให้คุณเรียนรู้โลกกว้างมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ในเรื่องของงานเนี่ยคุณมองเห็น ความเป็นจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมี ความโชคดีบางอย่างในเรื่องของงานเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าทางการงานเกิดขึ้น หรือเกิดในเรื่องของกิจกรรมทางการงานใหม่ เกิดโปรเจกต์ใหม่ เกิดอาชีพใหม่ทางการงานเข้ามา เพราะว่าดวงชะตาชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมโชว์มาว่ามีโอกาสที่จะสิ้นสุดกิจกรรมทางการงานบางอย่าง แล้วก็เกิดในเรื่องของหน้างานใหม่ๆเข้ามา เกิดในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบหรือใหม่ๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงงานจากงานเดิมๆเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปอีกงานนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องงานถ้าไม่มีการเปลี่ยนถ่ายทางการงาน หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ยมันจะมีเรื่องเดือดร้อน มีเรื่องน่าเบื่อเซ็งๆ เกิดความแบบ เขาเรียกว่าขยันบ้าง ขยันเป็นพักๆอะไรอย่างเงี้ย มีความท้อแท้ใจเกิดขึ้นอยู่เป็นเนืองๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนหรือโยกย้าย หรือเปลี่ยนถ่ายงานเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะสำหรับชาวราศีกุม แล้วก็สุขภาพ หลักๆเลยนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลือง แล้วก็เกี่ยวกับ โรคภูมิแพ้สายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกุม คนมีคู่นะคะ ถ้าคนมีคู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยจะห่างเหินกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเนี่ยจะมีเหตุให้คุยกันน้อยลง หรืออยู่ไกลกันมากขึ้นนะคะ นานๆทีอาจจะ ติดต่อกันหรือนานทีไปมาหาสู่กัน เวลาในการพูดคุยเนี่ยมันน้อยลง ในเรื่องของการถามสารทุกข์สุขดิบมันน้อยลง หรือคู่ชีวิตท่านใดที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ มีโอกาสที่จะพูดกันน้อยลง ปรึกษาหารือกันน้อยลงจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าคนโสด ของชาวราศีกุมที่ทางความรักมีโอกาสเจอคนที่เป็นม่าย เช่นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพูดคุยเข้ามาให้คบมาหาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มีโอกาสเจอเพื่อน มีเพื่อนของคุณเนี่ยแนะนำใครสักคนหนึ่งมาให้คุณรู้จัก นะคะ มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับอีกคนหนึ่งละกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ